ใครจะดูมันถ้าเกิดมันลงท่อเราทำยังไงก็ยังคุยกับแม่บ้าน
ลงท่อแล้วจะใครจะดูมัน
เป็นผู้ชาย แต่ไม่รู้ว่ามันซ้ายหรือขวา
ไปเหรอกระเป๋ากระเป๋ายังหายรถไปเล่นน่ะ เขาเก็บไว้ให้มัน
เห็นแต่ขึ้นงานอยู่แต่วิ่งกันมาเอา
เก็บกระเป๋าหันมาทางนี้เข้าห้องน้ำเขามาถามว่ามันลงท่อ
เขา เดินออกมาจากหน้าโรงงานพี่แล้วก็เปิดฝาท่อแล้วก็มุดฝาท่อหายไปเลย
ก็คือ
ลงท่อหายไปเลย
ปากอน
ตอนนี้คนอยู่นี่เหรอ
ร้านออกมาก่อน
เป็นท่อท่อวางเลยลงไปเหรอ เขาลงไปทำอะไรครับ
ไม่รู้พี่อยู่ๆเขาก็วิ่งออกมาจากโรงงานแล้วฝาท่อ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
แล้วก็โดดลงไปเลย กระโดดไม่มีกระโดดลงไป
เช้าแล้ว
อ๋อมีน้ำด้วยเหรอ
มี
น้ำกำลังขึ้นใช่ป่ะแล้วคนเห็นคนไหม
ไม่เห็นอีก กระโดดลงทีใช่ไหม
เขาเที่ยววันอากาศ
ขายส่งไหม
เป็นยังไงครับ
คืนนะพี่ไม่รู้มันเป็นอะไรมันวิ่งมาจากห้องมันที่พรสว่าง
ครับผม
แล้วมันบอกว่ามีคนวิ่งฆ่ามันแล้วมันก็มาอยู่ในโรงงานทั้งคืน
ครับ
พวกหนูก็พากันไปไหว้พระพอไปถึงจะไหว้พระมันก็วิ่งหนี
ครับ
มันบอกว่าเนี่ยคนมายืนรอรับมันเต็มไปหมดแล้วมันว่าอย่างเงี้ย
ครับ
พวกหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พากันไอ้นี่ปลอมมันสารพัดอ่ะ
ครับ
มื้อเที่ยงก็ให้ข้าวมันกินก็ยังประโลมมันอยู่
คุยกันอยู่เมื่อกี้
แล้วทำไมเขาโดดลงท่อครับ
กระโดดเห็นตอนนี้เขาบอกกระโดดลงหนูกำลังไปเติมน้ำมันอยู่เมื่อกี้เขาบอกกระโดดลงแล้วหนูก็วิ่งมา
แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่เฉยใจเย็นเดี๋ยวก่อนเอาเรา เอาเลยไม่เป็นไรเลยเลย
งานเลยงานเลยงานเลย
ระวังนะ ถอยหลังหน่อย
ระวังมือนะพี่ระวังมือนะ ระวังมือนะ
แล้วแกเข้าไปไหนอะนะ
ถอยพี่
ก็คืนก็ไปนั่นทางนู้น
ทั้งคืนเลย
เออพวกหนูก็ช่วยกันอยู่
ระวังอยู่เฉยพี่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะใจเย็นใจเย็นหลบพี่หลบเลยครับ พี่ พี่โผล่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปไป
เดินออกมาเดินออกมาเห็นยังออกมาแล้ว
นี่
เดินออกมา
ไหนเดินออกมาเลย
พี่เรียกเขาคนเดียวเรียกคนเดียวพอคนเดียว
น้อย น้อย เออเอาหัวล้านเอาออกมาแล้ว
ไปฉายดู
เอาออกมาหัวล้านดึงออกมา
เขาเขามีมีคนอยู่นี่
หัวล้านดึงออกมาเร็ว
อย่ามุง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 
ไม่เกี่ยวข้องออกนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็น
ไอ้ตี เอาผ้ามาห่มไปดิ ถอดเสื้อออกเลย อยู่ดีเขาก็วิ่งออกมาโดดไปลงเลย
กระเป๋ากระเป๋าประชาชนมาที่ไหนอะ
อยู่กับตาอ้วนอ่ะ ตาอ้วนไหนอ่ะ
ดูมันหน่อยไหม เอาแล้วน้ำมือเขาจะตกใจอ่ะ
ผู้ใดพาลงไป ฮะ ลงไปเพื่ออย่าง ทุกคนก็เป็นห่วง
จากมันแป๊บเดียวเอง ก็เห็นตะคอกไอ้
พี่เขาลงไปทำไมอะพี่ ร้อน
เขาบอกร้อน ร้อน เขาพูดว่าร้อนลงไปนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เก่ง
มัน หนาว
ไป ไปแล้วเก็บ ไม่ได้อยู่
นี่กินให้เสร็จก่อน